สวัสดีครับ คุณพ่อพัด
ครับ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 สวัสดีครับ
<coughs> อ่า
เอ่อมี หยังสิถามครับ
พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าคุณพ่อเลือกหน่อจั่งใด
ครับ
ปลูกแล้วให้มันได้หวีหลาย ในทางเพิ่นก็ถามมาหลายคนครับว่า หน่อเป็นแนวทางแบบใดนั่นน่ะสิให้คุณพ่ออธิบายให้ฟังนะครับว่าหน่อแบบใด
ครับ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 
ที่คุณพ่อเคยปลูกมาประสบการณ์จักปีกว่าพ่อสิบห้าปีเดะเนาะ
สิบห้าปีครับ
ที่คุณพ่อเฮ็ดแล้ว หน่อแบบใดที่ว่าได้หวีหลายที่สุด
ครับ
อ่า เดี๋ยวฟังเนาะครับท่านทั้งหลายที่ถามมา เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นสิอธิบายให้ฟังครับอ่าเชิญครับคุณพ่อ
ครับเดี๋ยวผมอธิบายครับอันนี้อาทิเช่นนอจังสี่นี่ก็หวีมันจะหน่อยครับ เก้งสูงสุดบ่เกินแปดหวีครับคันคันมีมีใบแหลมแล้วจังสี่คือนอใหญ่รุ่นนี้แล้วครับ
อ่า อืม
คันรุ่นนี้นะครับแปดขึ้นไปถึงสิบสามครับ รุ่นนอรุ่นนี้ครับ
เป็นหน่อน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่า ช้าๆเด้อพ่อเด้อ
แต่อายุแต่อายุการที่ออกอันนั้น
ครับ
ปีออกผลผลิตออกพร้อมกันครับ ออกพร้อมกันกับนอใหญ่นี่ครับ
อืม
ออกพร้อมกันใส่เวลาซ้ำกันครับ
แบบนี้เนาะ ครับ นี่เนาะครับ
ครับ อันนี้คือชนิดที่ว่านี่แหละคือครับครับนี่คือที่อันนี้แหละครับ พวกมีใบมันสิได้หน่อยครับ นี่คือต้นที่มีใบแล้วเอามาปลูกนี่มันสิได้ได้หน่อย
อืม
อันนี้มันมันหลายใบแล้วมันสิบสิบกว่าใบแล้วเอามาปลูกนี่มันมันสิได้หน่อยครับแล้วก็จะออกทีหลังมูครับ
ครับ
ที่ต้นอื่น ๆ ที่บ่มีใบนี่มันออกไปหมดแล้วครับ มันมันคือผลมันเป็นอย่างสี่ครับ
อืม
ผลผลิตมันออกมา
จั่งเช่นเนาะ
ฉะนั้นที่ว่าปลูกที่ดีที่สุดคือให้ปลูกหนอน้อยอย่างสี่ครับ
อืม
คือเขาถ้าว่าปลูกว่าจะขายผลขายหน่วยมันนะครับ ถ้าว่าปลูกแบบว่าใส่ว่าส่งนอขายนอกายให้ปลูกแบบนี้ดีกว่าครับ
อืม
เพราะว่าดอมันก็จะออกไวกว่ากัน
อืม
ครับ
แต่ว่าทางที่ดีนี่คือว่าเป็นหน่อตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับนอต้นนี้ครับ ออกได้ผลผลิตดีกว่านอใหญ่ครับ
อ่า อืม บัดทีนี้วิธีการปลูกพ่อ ที่เพิ่นว่าให้หัน
ก็
หันจั่งใดเกาะที่ว่าเครือมันสิออกไปในทางเดียวกัน
ครับ คือ ให้หันคือนี่เนาะเงามันเนาะครับ
อ่า อ่า นี่เหง้า
คันว่าเฮาจะให้ออกไปทางทิศใต้ก็หันเงาไปทางทิศใต้คือจังสี่ครับ
อืม
ครับ สมมุติว่า มันจะมีทางให้คันว่าสิโชว์ให้มันออกหาทางเบียนเบียนไปทางเป็นออกหน่อยหนึงครับถ้าว่าทางมีอยู่ฝั่งเป็นออกครับ สมมุติว่าทางอยู่ฝั่งเป็นตกให้เบียงเบียงมาทางเป็นตก
อืม
ให้มันออกใส่ทางเพื่อว่าคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้เห็นหวีเห็นเครือนะครับ
อืม จั่งซี้เดะเนาะ
ครับ
ต้องเลือกหน่อ
การครับ การที่ว่าจะให้มันหันเอาเครือหันมาเข้าหากันคือหันเงาหากันจังซี่แต่คนละแถวให้หันเงาเข้าหากันจังซี่ครับ
อ่า ครับผม
ให้ฟะหันฟังเป็นออกเป็นตกครับให้หัน เวลามันออกมา อันนั้นเครือมันก็จะออกมาฟังนี่ครับ
อ่านี่นี่
ไอ้ตัวนี้มันก็จะออกมาฟังนี่ครับ
ครับผม
มันก็จะเข้ามาหากันครับ
อ่ะ ยกตัวอย่างนี่เนาะพี่น้องนี่หน่อกล้วยอยู่จั่งซี้แม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ อันนี้ไง
เครือเพิ่นก็สิออกอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ออกออกมาฟังนี่ครับ
อ๋อออกมาฝั่งนี้แม่นบ่ครับ
ออกฟังนี่ครับไอ้ตัวนี้ก็ออกมาฟังนี่คือหันเงามาหากันสี่กันเนาะ
อ๋อ หันเหง้ามาหากัน
อันนี้คือสองแถวบ่ปลูกแถว แต่ว่าจะให้หน่วยมันหันเข้ามาหากันต้องต้องหันเงามาหากันสิครับ
อื ม โอเคครับ
แต่ว่าให้ ส่วนมากถ้าปลูกนานี่ให้ปลูกไปทางทิศทางทิศทางลม คือว่าตอนหนานี่มันล่มไปทางทิศใต้ครับพอกล้วยนี้ออกล่มมันจะมาทางทิศใต้แล้วครับเพราะว่าเมษาพฤษภานี่มาทางทิศใต้แล้วครับให้ให้หันหันเงาไปทางทางทิศใต้ครับเพราะว่าเวลคือว่าให้มันนักโน้มไปทางทางทิศใต้เวลาล่มมามันมันสิต้านลมดีถ้าเขาหันมาทางทิศเหนือมันออกไปทางทิศเหนือ
อ๋อมัน อืม
ล่มมาทางทิศใต้ครับมันสิโน้มหักหักแล้วมันก็สิหักขาด
อืม
ขาดครึ่งเลยนะครับมันบ่ได้หักว่าพับนะครับหักขาดออกเลยครับกล้วยอันนี้ครับ
นี่ครับเป็นเกร็ดความรู้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้คือว่าอย่างอย่างใดก็บ่เกินแปดเนาะ
ครับสูงสุดบ่เกินแปดครับ
ตัวนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าคันเป็นหน่อน้อยแบบคือจั่งของคุณพ่อ
ครับ ครับไอ้น้อยน้อยแปดถึงสิบสามครับที่เอาผมปลูกมานะครับ
อืม ปลูกก็คือว่าสี่เดือนเนาะบ่เกินสี่เดือนออกปลีครับผม
ครับ ครับ แต่ต้องต้องเร่งถ้าหนึ่งครับมือคือมันมีปัญหาอยู่อย่างถ้าว่าลมหนาวโดนเนี่ยมันจะบ่ออกตามกำหนดนะครับเพราะว่ากล้วยมันจะเลื่อนเติบโตไปบ่ได้มันถึงลมใบมันแตกครับมันก็จะเลื่อนครับบางที่อาจจะเป็นหกเดือนถึงเจ็ดเดือนก็ได้ถ้าว่าล่มถึงสามเดือนกว่าเนี่ยรับรองครับออกบ่ตรงเป้าหมายแล้วครับเพราะว่ามันมันมันบ่ได้เดือนหนึงพอหาการครับ
อืม อ่า อืม
ถ้าว่าบ่มีล่มเนี่ยกล้วยจึงได้ไม่ออกหาการถึงเจ็ดการต่อเดือนครับ
ครับผมนี่เนาะ
ครับครับ
คุณพ่อว่าให้เน้นหน่อน้อยแบบนี้ครับ นี่เด้อครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย นี่เราจะบอกว่าให้เน้นหน่อน้อยแบบนี้ครับนี่หน่อน้อยๆคุณพ่อครับ
ครับ
ตากหน่อไว้ประมาณสามคืนเนาะพอดี
ครับไว้สองคืนก็ได้สามคืนก็ได้ครับ
อืม
อันนี้ตั้งไว้ให้มันแห้งก่อนครับคือไอ้แผลนี้มันแห้งครับ
บ่ต้อง บ่บ่ อืม
ที่เขาขุดออกให้แผลนี้มันแห้งถ้าแผลนี้บ่แห้งเขาปลูกปั๊บคือบางที่ดินเขาเป็นเชื้อราปั๊บเชื้อรามันสิจับในแผลนี่ครับ
อืม คือว่าตัดปัญหาไปเลยแม่นบ่คุณพ่อเรื่องเชื้อราคันมันปล่อยไว้หน่อแห้งไว้นี่
ครับ ครับปล่อยปล่อยมือหนึ่งหรือสองมือจังค่อยปลูกครับ
อืม ครับผม อ้าว
ครับขุดไปปลูกเลยในมันสามารถติดเชื้อราได้เพราะว่าดินที่บองเขาปลูกถึงว่าที่ใส่ปูนขาวปูนหยังก็แล้วแต่ครับมีมีสิทธิ์ติดได้ทันทีครับ
อืม ครับผม อ่ะ
เพราะว่าปูนขาวบ่แม่นว่าสิฆ่าเชื้อราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ
บัดทีนี้เนาะมาเบิ่งต้นใหญ่ๆนี่ครับนี่อ่าคุณพ่อพามาเบิ่งนี่ครับนี่ต้นใหญ่แบบนี้เนาะที่เฮาว่าปลูกต้นใหญ่นี่ล่ะมันจั่งสิได้ใหญ่ไว้จั่งสิกินไวนี่ครับนี่แบบจั่งซี้นี่ครับนี่
ครับครับ ครับครับแบบแบบนี้ครับไอ้เจ็ดหวีแปดหวีขนาดบางที่ก็สี่ห้าหวีขนาดนะครับบ่แม่นว่ามันคือคือใบมันออกหลายแล้วคืออายุของการของมันมันเลยเลยกำหนดแล้วเพราะว่ามันเกินสิบใบมาแล้วนี่ครับนี่มันออกอีกก็บ่บ่เกินยี่สิบใบมันก็มันก็ออกเครือแล้วครับต้นนี้จังซี่ครับ
อืม จั่งซั้นเนาะ
ครับครับ
อ่าพี่น้องครับนี่ถือว่าเป็นสาระความรู้อีกแบบหนึ่งของทางพ่อพัดครับกล้วยหอมทองเงินล้านครับผม <laughs> ปลูกไว้หลายแรงครับตอนนี้เพิ่นก็อธิบายให้ฟังแล้วเนาะครับเนาะ เอฟซีทั้งหลายก็เบิ่งครับไปเด้อนี่ครับเพิ่นเน้นคือว่าเป็นหน่อน้อยอย่างเดียวถ้าอยากได้หวีหลายเครือหลายครับหน่อน้อย
ครับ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 
วิธีการปลูกแม่นว่าปลูกแล้วน้ำบ่รดก็สิได้หลายบ่แม่นเดะครับเพิ่นดูแลได้ต้องดูแลเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับครับต้องต้องดูแลโหดน้ำไม่เติมครับ
อืม
คือกล้วยอันนี้ขาน้ำมันจะเหี่ยวทันทีได้บ่คือกล้วยน้ำว้าในอย่างนะครับกล้วยอันนี้ขาครับเพราะว่าดินแห้งปั๊บมันมันสิเหี่ยวเลยทันที
ครับ อืม
มันสิพับ ถือลมถือแดดมากครับ
ผู้ลางคน ผู้ลางคนก็ว่าปลูกคือกันคือจั่งบ่ได้หยังหั้นมันบ่แม่นครับ
ลมมันนะครับก็สิพับ
นี่คือว่าเพิ่นดูแลถึงที่สุดครับ คือว่าดูแลอย่างดี
คือน้ำนี่บ่ให้ขาดครับ คือว่าห้ามกล้วยเหี่ยวคือว่าให้มันเร่งให้มันได้หาการทุกทุกเดือนขึ้นไปให้มันผ่านหาการขึ้นไปครับ
อืม
ถ้าว่าบ่ถึงหาการก็คือว่าบ่ผ่านครับ
นั่นครับผม
ถ้าว่าได้หาการรับรองว่าผ่านครับ ต่อเดือนครับ
นี่เบิ่งครับเบิ่งหน่อกล้วย อ้าวครับผม อ่าขอบคุณคุณพ่อหลาย ๆ คร
ครับคัรับครับครับสวัสดีครับ
บ ครับผม